สวัสดีครับมาเจอกับนวัดนะครับคลิปนี้ก็ จะเป็นคลิปนะครับที่เราล่องแพกันเนาะ ล่องแพไปก็จะมี เพื่อนนะครับ ทีมสีส้มบีนะครับระหว่างทางเราก็จะเจอ นักท่องเที่ยวนะครับมาเล่นน้ำกัน ครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเราจะมีหมอโอมนะครับน้องโอม HR ของเรานะครับแล้วก็ เพื่อนๆอีกทั้งหมด7ท่านเนาะเรารวมกับ กาลสีเรือ <laughs> เรียกว่ากาลสีเรือเนาะชื่อน้องโอเว่นนะ
ไปไหมครับไปไหม
ก็ ชื่อแมนยูหรือเปล่านะน่าจะแมนยู
ใช่ มอบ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 พายเอ้ย
ครับ ก็มาเจอนักท่องเที่ยวนะครับเล่นน้ำกันนะสนุกสนานก็ทักทายกันนะครับ ทักทายกันนะ
เอามอบมอบมอบ แดงแล้วนะ มันจะมีป้ายไง สวยนะครับ บายบายหน่อยบายบายหน่อย
ระหว่างทางนะครับก็ทางซ้ายทางขวานะครับเราก็จะตรวจสอบนะครับการนั่งแพนั่งอย่างไร
มันน่าจะเข้าทุกลำ มันต้องเข้ามาเล่นเกมเหรอ
ให้ปลอดภัยนะครับ เจออุปสรรคนะครับวิธีการก้มการหมอบนะครับแล้วก็ นายท้ายเราค่อนข้างเก่งนะครับถึงจะตัวเล็กนิดเดียวแต่เก่งมากนะครับ สามารถ พาเราหนีจาก
น้ำบนน้ำบน
ต้นไม้ร่มไม้ต่างๆแบบนี้ครับเพื่อนๆวิวข้างทางก็จะสวยมากครับแม่น้ำต่างๆหลายๆสายก็จะไหลมาบรรจบกันเนาะ
เราล่องแก่งนะครับเพื่อไปทำ
จากเขื่อนขุนด่านก็ไหลต่อมาเรื่อยๆนะ
ภารกิจปีนะครับทำภารกิจนะครับวันนี้
ครับ ไปตามจุดมุ่งหมายเลยครับเพื่อนๆ
เป็นไงบ้างครับแม่ยานางวันนี้ นั่งสั่นอ๋อแม่ยานางนั่งสั่นนะครับวันนี้ พี่บอมเป็นไงบ้างครับวันนี้เหนื่อย เอาใจสู้ครับพี่ใจสู้ สีส้มเราเอ็ดดี้เป็นไงครับลุย
น้องโอมนะครับก็ ทักทายแล้วก็สอบถาม
เป็นไงบ้างครับ
ลูกเรือนะครับ
เป็นไง
น้องโอมเป็นหัวหน้าทีมนะครับ
โอเคไหมไหวเนาะ
ในการนำการผจญภัยในครั้งนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าแม่น้ำยังเป็นสีแดงๆอยู่เนาะ
ตอนนี้เราเจอแม่น้ำอีกหนึ่งเส้นที่มาประกบกันนะครับ
มันจะมีแม่น้ำหลายๆสายไหลเข้ามาบรรจบกันนะครับเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆครับเราจะมาเจอแม่น้ำอีกสายหนึ่งก็สายใหญ่ขึ้นนะครับก็จะล่องไปเรื่อยๆตามทาง
เป็นโรงแรม เราจะแซงเขาแล้วนะเนี่ย ฮะ ใช่น่าจะประมาณนี้แล้วมั้ง นี่มันได้เท่าไหร่ มันจนกว่าแบตจะหมดอะครับ อันนี้เหลือสัก2
น้ำก็จะมีลึกบ้างตื้นบ้างนะครับ ตามโขดหินนะครับเพื่อนๆตามฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะดูน้ำยังเป็นสีแดงอยู่เนาะ ก็จะพายไปเรื่อยๆครับ ตามกลุ่มข้างหน้านะครับจะเห็นว่าแพลำข้างหน้าก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนเราอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ ก็ได้พาย
ถ้าแบตหมดผมโยนเลยได้นะ
ออกตัวมาก่อนเรานะครับ ตอนนี้น้ำ สองสายมาบรรจบกันก็จะน้ำก็จะเริ่มใสขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ จะเห็นว่า น้ำก็จะไหลแรงขึ้นไหลเชี่ยวขึ้นนะครับมีแม่น้ำหลายสายมาปนกัน
ดู TC ดู TC ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ สาวๆเล่นน้ำ ไม่รู้ครับมันจะมีป้าย TC อ่ะ ผ่านน้ำริเวอร์ตรงไหนอ่ะ ข้างหน้านั่นก็ สุดยอด สตาร์ทติดแล้ว ไม่เปียก
บริเวณนี้นะครับน้ำก็จะไหลเชี่ยวนะครับเพื่อนๆ
ตามมาติดๆครับตอนนี้
ก็จะมีแพลำหนึ่งของเพื่อนเรานะครับก็จี้ท้ายมาติดๆนะครับ
เดี๋ยวมีครับ ท่านประธานของเรา
สนุกสนานครับตามมาเป็นขบวนนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเจอเพื่อนๆเราเหมือนกันนะครับ ท้าทายภารกิจกันนะครับเพื่อนๆไหลไปตามแม่น้ำนะครับช่วงนี้น้ำจะรู้สึกว่าจะไหลแรงนะไหลเชี่ยวขึ้นนะครับ พายไปเรื่อยๆครับระยะทางนะครับที่นวัด ล่องแพเนี่ยจะอยู่ประมาณ8กิโลนะครับเพื่อนๆ
ใครพาย
8กิโลเมตรนะครับพาย ถามว่าไกลไม่ไกลนะแต่ว่าไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับรู้สึกสนุกมากกว่านะครับเพลิดเพลินครับ
พี่เตรียมสละเรือนะครับเตรียมสละเรือ
เห็นเพื่อนๆมา ทำกิจกรรมกันแล้วก็ คุยกันสนุกสนานเฮฮาครับเพื่อนๆ
เอา เอาหันหน้าชนกันแล้ว เกียร์ถอยเร็ว นี่ไง DC2 เราเจอแล้ว เข้ายังไงดี
น้ำค่อนข้างไหลแรงนะครับตรงจุดนี้นะเพื่อนๆ
ทำไมเราหมุนน่ะ
ก็ นายท้ายของเรานะครับก็สั่งว่าไม่ต้องพายแล้วนะครับเดี๋ยวจะ
น้องก็เข้านะ น้องก็เข้านะ
พาเข้าตลิ่งนะเพราะว่ามันมาถึงจุด
เอาสีส้มเข้าหน่อยเร็ว
ที่เราได้ทำกิจกรรมนะครับจะมาถึงจุดที่เราจะต้องทำกิจกรรมกันแล้วนะครับ
โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อย
เดี๋ยวนายท้ายก็จะพาเราเข้าฝั่งเองนะเพื่อนๆนายท้ายเราตัวเล็กนะตัวเล็กๆเองนะยังเด็กอยู่เลยนะแต่เก่งนะครับตรงนี้นะครับแม่น้ำจะบรรจบกันอีกสายหนึ่งนะครับน้ำจะเริ่มใสขึ้นแล้วนะเพื่อนๆเรามาถึงจุดหมายจุดแรกนะครับคือด่านแรกที่เราจะต้องมาทำภารกิจกันนะครับ
ไปยังไง
จะมีเพื่อนๆนะครับบางกลุ่มนะครับเดินทางมาถึงก่อนเรานะ
น่าจะเติมลมนะครับเนี่ย
เพราะว่าเขาเดินทางมาก่อนเรานั่นเองนะเพื่อนๆก็จะทักทายกัน
เริ่ม ลมแล้วแหละ
สนุกสนานครับ
ลงเลยไหม โอเคเข้าข้างหลังเลยครับ ครับ ทีมเรา มีแค่ น้องดึงเรือมานี่ใช่ไหมครับ
ขึ้นฝั่งโดยสวัสดิภาพเห็นไหมครับ นี่นายท้ายเรือเรานะ ตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับ เก่งมากนะครับ ตัวแค่นี้เห็นหรือเปล่าเนี่ย ไปแล้วเดิน